วันนี้ก็เป็นการลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับสถาบันพระบรมราชชนกนะครับ ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีที่จะทำงานร่วมกันนะครับในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่เราเรียกว่าโครงการเก้าหมอ ซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากรทางที่เป็นแพทย์ แล้วก็เป็นสหวิชาชีพอีก แปดสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอันนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเราก็มีนโยบายที่สอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดตั้งโครงการอุทยานการแพทย์ ซึ่งเราได้ดำเนินการในการจัดตั้งอุทยานการแพทย์ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะที่หนึ่งเราก็จะประกอบไปด้วยการผลิตบุคลากรแพทย์นะครับ โดยคณะแพทยศาสตร์ บุคลากรทางพยาบาล โดยคณะพยาบาลศาสตร์ แล้วก็ในระยะที่สองก็จะมีเรื่องของเภสัชกร แล้วก็เป็นทางทันตแพทย์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับนโยบายของโครงการเก้าหมอ ซึ่งผมเข้าใจว่า หลังจากวันนี้ไปนะครับ เราจะเริ่มทำงานร่วมกันระหว่างสถาบันพระบรมราชชนกกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการวางแผนในการผลิตนะครับ บุคลากรดังกล่าวโดยใช้งบประมาณบางส่วนจากทั้งสองสถาบันนะครับ ร่วมกันเพื่อที่จะลดปัญหาของการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ซึ่งทางสถาบันพระบรมราชชนกซึ่งเพิ่งให้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่ว่าจำนวนทั้งหมดที่ต้องการผลิตอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน คน ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราจะไปด้วยกันนะครับ ในการช่วยเหลือประเทศชาติในการที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ไปรับใช้ประชาชนนะครับ ไปให้บริการประชาชนอย่างทั่วถึงครับผม
ทางสถาบันพระบรมราชชนกอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขก็มีการผลิตบุคลากรทางสุขภาพเนี่ย อยู่แล้วนะครับทั้งคณะแพทย์คณะพยาบาลคณะสาธารณสุขและสหเวชศาสตร์ปัจจุบันมี โครงการที่จะเปิดคณะทันตแพทย์แล้วก็คณะเภสัชด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยเราจะมี track การผลิตอยู่สอง track track แรกก็คือ track ปกติทั่วๆไปนะครับอีก track หนึ่งที่ได้รับอนุมัติโครงการมาจากทาง คณะรัฐบาลเรียบร้อยแล้วทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยคือเรียกว่าโครงการเก้าหมอหรือว่าชื่อเต็มก็คือเป็นโครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อปฐมภูมิซึ่งตัว อันหลังนี่แหละครับที่คิดว่าถ้าเรามีความร่วมมือกันระหว่างทางกระทรวงสาธารณสุขโดยสถาบันพระบรมราชชนกกับทาง คณะแพทย์หรือว่าคณะอื่นๆของม.เกษตรเนี่ยจะทำให้เราสามารถผลิตบุคลากรเพื่อไปตอบสนองระบบสุขภาพปฐมภูมิได้อย่างดีเพราะว่าในส่วนของการคัดเลือกเข้าในโครงการนี้ จะต้องคัดเลือกจากน้องๆนักศึกษานักเรียนนะครับที่อยู่ในชนบทจริงๆนะครับแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นก็ต้องไปลงไปฝึกปฏิบัติแล้วก็ไปเรียนรู้ในชุมชนและที่สำคัญที่สุดตอนสุดท้ายที่น้องๆเขาจะจบสี่ปีหรือหกปีก็ตามแล้วแต่สาขาเนี่ยก็จะกลับไปปฏิบัติงานในชุมชนซึ่งตัวม.เกษตรเองเนี่ยจากชื่อเสียงที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยก็เด่นในทุกๆด้านปัจจุบันก็มาผลิต มีความโดดเด่นในด้านของบุคลากรสุขภาพด้วยเหมือนกันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางสบชหรือสถาบันพระบรมราชชนกของเราเนี่ยมาคุยมาประชุมกันเพื่อทำ เอ็ม โอ ยู แล้วก็จะได้ร่วมมือกันถ้าทางม.เกษตรเห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลภายใต้โครงการผลิตแพทย์ผลิตบุคลากรทางการแพทย์สาขาต่างๆเพื่อปฐมภูมิเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากครับทางม.เกษตรก็จะได้มีทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันในการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศเพื่อประชาชนทั่วไปครับ